แล้วก็กลับมาใน EP ที่ 2 ของ Thorium Mod นะครับผมไปกันเลย ก็หลังจากนี้ผมจะไปลง jungle นะครับผมก่อนหน้านี้ผมได้ลองไปสู้กับ Eater of World มาแล้วเนาะรู้สึกว่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาของ map ผมก็ไปมาแล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นที่ผมไปเจอ Angler นะครับส่วนด้านขวาก็เป็น Aquatic Depth นะแต่ผมยังไม่ได้ลงไปนะครับนะนี่เห็นเป็นรูตรงนี้แต่ยังไม่ได้โดดลงไปเดี๋ยวว่าตอนนี้เดี๋ยวไป jungle นะครับเนาะแล้วก็ไปหา Nature Gift กันแล้วกับอะไรกันนะกับ Anchor of the Wind นะครับเดี๋ยวกล่าวว่าจะฆ่า Eater of World ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้า Event Goblin นะครับเนาะหนังสือเวทอันนี้ผมก็ค้ามาจากไอ้เจ้าตัว Boss The Grand Thunderbird นะครับชื่อว่า Wingus นั่นเองนะครับนะ damage 16 เวทนั่นเองนะ16 magic เนาะมันก็จะตีเป็นพายุทรายออกไปแบบนี้ นี่เห็นไหมกดค้างได้นะครับไอตัวนี้ก็เป็นมอนใหม่เนี่ย The Innocent ไอที่ผมบอกว่าจะมาหาไอพืชที่มันชื่อ Nature Gift อันนี้เนี่ยมันจะเป็นพืช rare นะผมที่จะเกิดใน Underground Jungle เท่านั้นนะซึ่งมันหายากอยู่เด้อแล้วไอตัวนี้น่าจะเป็นมอนใหม่นะเนี่ย Flying Biomass เป็นเหมือน Demon Eye คล้ายๆ Demon Eye เลยอุ้ยตีแล้ว drop Jungle Spore อ่ะทุกคนงั้นเอาเลยแล้วกัน งั้นเอาเลยแล้วกันมานี่มานี่อันนี้เป็นมดนะครับArmy Ant มันอยู่ในน้ำเนาะดูยากหน่อย อู้เจอห้องนะครับโอ้ได้รองเท้านะตอนนี้มันไม่ต้องการแล้วเพื่อน เอ้ยเอ้ยผมติดพิษผมติดพิษกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเลือดเลือดเลือด โอ้โหเลือดเหลือ2เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยมัน craft ได้นี่หว่าทุกคนไม่ต้องไปหาก็ได้เนาะมันเป็นความสามารถของ Fargo Mutant นะอู้ Meteor ตกพอดีเลยนะผมโอ้โห ไหนๆมันก็ตกละเดี๋ยวไป Meteor ก่อนละกัน จะไป jungle พอดีเลยเมื่อกี้เลือดลดกลับมาบ้านมาฮิวแล้วแบบกะไป jungle นะตอนนี้ขอไปหาจุดที่ Meteor มันตกหน่อยนะโอเคเพื่อนจะมาสุดฝั่งอยู่แล้วยังไม่เจอเลย อ่าแล้ว Goblin Army ไงแล้วจังหวะนี้ไงแล้ว Goblin Army ไงรู้เรื่องนะ โอ้ โอเคกำลังจะกลับเลยนะผมกำลังจะถอดใจเลยเมื่อกี้อุ้ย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 โอ้โหตัวอะไรวะตัวอะไรวะ มันมาแทน Meteorite Head หรออ๋อไม่ได้มาแทนครับมันเป็นมอนที่เพิ่มเข้ามาเลยนะเดี๋ยวขอเวลาขุดละกันนะผมเราจะเอาน้องนี่มาช่วยบังให้เนาะช่วยโจมตีให้กอบลินมันบุกแล้วว่าแต่ไม่เป็นไรผมขอขุดก่อนตอนนี้ อู้ Strange Alien Tech นะครับผมเป็นของ craft เหรอโอ้โหดอกมาอันเดียวด้วยโอ้เป็นของไป hard mode นะ โอเค แล้วก็เม็ดสุดท้ายตรงนี้หมด เราได้มาเท่าไหร่เนี่ย 387 meteorite นะผม โอเค เดี๋ยวกลับไปบ้านนี่ต้องมีประเด็นแน่ๆนะละทุกคน ถึงเวลาตะลุมบอล ปับ เดี๋ยวก่อน โอ้โห เลือดไม่ อู้เดี๋ยวเฮ้ย อันนี้มันมีการเล่นเพลงให้ฟังด้วย มีการเล่นเพลงไม่เอานะ เฮ้ย พยาบาลเราจะไม่ให้พยาบาลเราตาย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 ฮิวฮิว โอเค ฮิวทัน เกือบตาย เกือบตาย อ๋อ เล่นเพลงแล้วมันจะได้เหมือนสถานะของน้ำยา rage แหละทุกคน มันน่าจะทำให้มันตีแรงขึ้นแน่ๆเลย โดนติดสถานะด้วย โดนทุกอย่าง เอาไปแดก นี่ไง โอ้ไอพายุนี่มันพัดกระเด็นไกลทุกคน ดูดิ พัดกระเด็นโคตรไกลนะ นั่นแหละ นั่นแหละ NPC โจมตีมัน มันก็ไม่เท่าไหร่แหละวะพวกเองอะมาดิ มาดิ นี่ไง นี่ไง ดอกไม้มาด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีเดียวแล้วกัน ตอนนี้เคลียร์มันให้ได้ก่อน โอ้โห เรียบร้อยแล้วเคลียร์อย่างรวดเร็วนะจังหวะนี้ ไม่มีการตายของสิ่งมีชีวิตใดๆเกิดขึ้นนอกจากพวกกอบลิน ก็ของใหม่ที่เราจะพูดถึงมันจะเป็นไอ้นี่นะผม มันชื่อว่า Yew Wood ใช่ไหม มันสามารถเอามา craft เป็นของพวกนี้ได้นะครับ โอ้ ดูดิหุยอันนี้เป็นของ Symphonic นะครับเอ้ยอยากเล่นจัง มัน craft กับอะไร craft กับอันนี้ได้ใช่ไหมโอ้ ไม่ได้ มันคืออะไรเนี่ย Arcane Armor Fabricator หรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อทุกคนไออันเนี้ยผมไปดูในวิกิมา มันบอกว่ามันจะต้องเอาไอ้เครื่องนี้มาได้ก็ต่อเมื่อมันจะมีไอ้เจ้าตัว NPC ที่ชื่อว่า Blacksmith ย้ายเข้ามาที่บ้านเนาะ มันต้องให้ Blacksmith ย้ายเข้ามานะครับ อันนี้อะไรอะ Spike Bomb Throwing Damage เหรอ อะไรนี่ระเบิด อุ้ยปาแล้วติดหนึบด้วยทุกคน บอมมันน่าจะระเบิดใช่ไหม ตูม ตูม อุ้ย เอ้ย มันอยู่นานอยู่นาน มันต้องมีมอนมาชนแน่ๆเลย โอเค ส่วนไอ้ไม้นี้จะเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวรอหลังๆก่อนนะครับ เราจะใช้การมันเนาะ ตอนนี้เรามาดู meteor กันดีกว่า เดี๋ยวทำออกมาเป็นแท่งก่อนนะครับ แล้วก็ฟลิปเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะ craft ออกมาเป็น item นะ มันชื่อว่า Meteorite Oboe นะครับผม เป็นของสาย Bard ใช่ไหม เป็น 16 Symphonic Damage นะครับ ไหนลองดูซิ โห เฮ้ยมันยิงโคตรเท่เลยทุกคน เออแล้วก็ craft เสื้อผ้าได้นะครับ ไอ้ cobweb เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวผมดูดิว่าไอ้เสื้อผ้าเนี่ยมันทำอะไรได้ อ๋อ เป็นของสายนี่แหละ น่าจะเป็นสาย Bard นะครับ ที่มันเป็นแบบ regen แบบ inspiration พวกนี้เนาะ แล้วก็บวก max inspiration เออ โอ้โห ลิ้นมันกันหมดละ คือว่าก่อนอื่นเลยอย่างน้อยๆเราต้องมีบ้าน NPC เพิ่มนะครับนะ ตอนนี้เรายังมีบ้านน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ craft ชุด meteor มาก่อน ใส่ให้มันได้ defense เนาะ แล้วก็ได้เพิ่มค่าเกราะนะครับ เออ จะได้ถึกขึ้นหน่อย แล้วก็ทำพวกขวานกับค้อนอะไรให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปตีเจ้าตัว Eater of World นะครับ หลังจากตีเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้าน NPC เนาะ โอเค เออ ไม่ใช่ดิ ตอนแรกว่าจะไปหาอะไรนะ ไอ้กดใช้ mana auto นะครับ เออ ไปหาก่อน ไปหาก่อน อู้ มาเจอหีบตรงนี้ หวังว่าจะได้ Anklet of the Wind เลยนะครับผม เปิดดู ยูฮูได้เลยนะผมแบบนี้ก็ง่ายแสนง่ายและเราจะได้รองเท้าและเอ้ยแต่เรายังไม่เจอกอบลินเลยก็ยังไม่มี Tinkerer จากมันนะผมเสียดายจังแต่หวังว่าจะบังเอิญเจอแถวนี้นะ อู้ เดี๋ยวบอกว่าหวังว่าจะบังเอิญเจอนะครับแป๊บเดียวเองนะเนี่ยผ่านมาไม่กี่อึดใจนะหวัดดีหนุ่ม ซื้อของหน่อยโดนมัดเป็นไงบ้างอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะคอกรีสเหรอคอกเกรียสหรือเปล่า Increase Symphonic Playing Speed 8% นะครับผมเห็นอะไรแปลกๆก็ต้องซื้อตอนนี้โอเคแล้วก็ขายของหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทำไมเราไม่ตีบวกแล้วมานี่มานี่มานี่โอเคถือว่าดวงค่อนข้างดีนะครับไอ้นี่น่าจะตันที่ Melodic เนาะไอ้เจ้าตัวสายบาสเนี่ยนะครับดูดิมันน่าจะตันที่อันนี้ปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปดูในวิกินะครับผมโอ้ my god มีตั้ง2ห้องเนี่ยทุกคนปึ๊บ โอ้โห lucky อันนี้เป็น lucky โอเคเก็บไป โอ้โหเจอแล้วทำไมมันให้เรารัวๆเลยเนี่ยเหมือนมันประชดอะ Hello อ๋ออันนี้เป็นแร่โทเรียมนะผม part ที่แล้วผมก็เจอแล้วแต่ว่าผมตัดออกนะอันนี้เป็นโอ้ flower boost นะครับก็น่าสนใจนะเพราะว่าอาจจะเอาไปทำเป็นที่ปั๊มอะไรนะปั๊มเหยื่อนะครับเพื่อตกปลาเนาะตรงนี้เป็นห้องเป็นโอ้ double อุ้ยโอ้โหเราทำ triple jump ได้แล้วทุกคน triple jump triple jump รู้สึกว่าโอ้โหยังต้องใช้บอลลูนอีกนะก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเหมือนกัน triple jump อู้เราได้ shoe spike นะผมโอเคก็ถือว่าดีนะแต่ตอนนี้ผมติดพิษนานมากนะติดพิษ30กว่าวิโอ้โห โอ้โหเจออันเดิมไม่เอานะ โอ้ยใครมาไปต้อนรับมันหน่อยละกันนะโอ้ มี stopwatch โอ้โห life form DPS โอ้โหมีอุ้ยดีดีดีทุกอย่างเดี๋ยวขอจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้โอ้โหของมันเยอะเหลือเกินเอา Tinkerer มาตั้งนะครับจากนั้นก็ตีบวกรองเท้าเข้ากับ Rocket Boost นะให้มันกลายเป็น Spectre Boost นะผมแล้วก็ตอนนี้รวมเป็น GPS ได้แล้วโดยที่เอานาฬิการวมกับเครื่องวัดความลึกแล้วก็เป็นเข็มทิศนะโอเคตอนนี้ก็ซื้อของจากมอนี่เลยเป็น Stopwatch DPS แล้วก็ Life Form เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้3อันนี้มันรวมกันเป๊ะเลยปะวะไม่แน่ใจเกือบเป๊ะนะผมมันต้องใช้ Metal Detector นะจำผิดโอเคทุกคนตอนนี้ผมจะมา craft คาถาอันใหม่นะครับเป็นคาถา jungle เนาะจาก jungle ชื่อ Jungle Raid นะครับผมอันนี้เป็นของเวท damage 21นะครับนะก็มันก็จะเป็นคาถาของ jungle บ้างอันนี้โอ้ตอนถือเหมือนแบบเหมือนอะไรวะเหมือนพ่อมดโอ้ยิงพิษออกไปปะอุ้ย ว้าวโว้วโว้ nice nice มาไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวผมสร้างบ้านหน่อยนะสร้างบ้านให้ NPC หน่อยโอเคเดี๋ยวตีบอุ้ยอะไรมาตกตรงนี้ อ้าว Dark Gate เหรอใช้50 mana นะผมแล้วก็ Dark Gate จริงๆด้วยมันทำอะไรได้อะ Right click the gateway โอ้ ประตู warp เหรอเฮ้ยถ้าเราซูมจอออกไกลๆมีผลปะเนี่ยแล้วก็ โอ้ ฮึบ โอ้โห อ้าวแต่มัน warp อ๋อมันติด Chaos อ๋อมันติด Chaos Effect นะผมเอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋ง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 โอ้อยู่ๆก็เดินมาเจอมันตกนานแล้วผมเพิ่งเห็นปะเนี่ยโอเคช่างมันเดี๋ยวตัดไม้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็สร้างบ้านให้ ABC เดี๋ยวมันจะไม่มีบ้านอยู่กันละไอ้พวกนี้ แล้วก็8โอเค8 8 16 ครบ ตอนนี้ก็ครบทุกห้องแล้วนะผมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ก็สร้างเสร็จปุ๊บไอ Angler กับเจ้าตัวกอบลินมันก็จองเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าผมไปเจอมันแล้วแต่ยังไม่มีห้องนะครับครบทุกห้องเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ยังไงดีไปสู้บอสเลยดีไหมเนี่ยลองดูแล้วกันโอ้โหอุตส่าห์ได้อาวุธใหม่มาขนาดนี้ ตอนแรกว่าจะหา accessory ไม่ต้องละตอนนี้ไม่ต้องละก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บเอาที่ summon มันก่อนเนาะได้มาละตอนนี้มีอยู่ 3 เดี๋ยวไปเก็บในคลังน่าจะมีอยู่นะ ต้องเผาเหล็กมา 18 โอเค แล้วจากนั้นก็ craft ออกมาเป็นอันนี้ glass kind นะครับผม แล้วเราก็เผาเป็นกระจกออกมา จากนั้นก็ทำเป็นขวดนะครับผม เพื่อที่จะเอามาวางบนโต๊ะเนาะ แล้วก็ทำเป็นผงไอ้เจ้านี่ออกมา เป็นวิวหรือเปล่า วิวหรือ vine powder นะครับผม โอเคทำออกมาฟึบ ทีนี้ก็ไป craft ที่ Demon Altar แล้วก็เรียกเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะใช้เอคาถา teleport อันนี้นะผม Dark Gate เนี่ยโคตรเท่เลยทุกคน ทุกๆ 12 วิก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ มันเหมือนแบบเหมือนมีคาถา warp ตอนต้นเกมอ่ะ คล้ายๆเลย แต่ข้อเสียก็คือว่าเราต้องเดินไปคลิกนะครับผม เราวางตรงไหนเราก็ต้องเดินไปคลิกตรงนั้นนะ ลงมา craft กับ Demon Altar ตรงนี้ โอเค เราจะได้เป็น Worm Food นะผม อาหารหนอนนะอันนี้ ถ้าใครไม่อยาก craft ก็ไล่ระเบิดเอานะที่ craft นี้เพราะว่าแบบสมมติเราระเบิดหมดแล้วอย่างงี้แต่เอาจริงก็ลง mod ที่มันขายที่เรียกบอสเหมือนอย่าง Fargo Mutant ก็สบายดีนะ แต่มันกินตังมากเลย mod นี้เดี๋ยวเราไปลองสู้บอสกันหน่อยดีกว่านะครับผม ไป โอเค กว่าจะตายนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่กล้ากระโดดเข้าไปใส่มันนะทุกคน เดี๋ยวมันงัดหน้าเราคืนนะครับ หน้าฉีกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไล่เก็บของกัน เอา ทโท เอ๋ยเฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ไหนอะ mini boss มันอยู่ไหนวะ อ้าว no longer after you ซะละนั่นมาละมาละมาละ อยู่ไหนวะ ตัวนี้หรอ หุยมันชื่ออะไรอะ Patchwork Patchwork เลือดมัน1,000นะครับ เฮ้ย เป็น mini boss ว่ะอ๋ออยู่ข้างบนงี้จะทำอะไรได้อะเรียบร้อย เสกหนอนด้วย อู้เป่าใส่มัน เป่าใส่มัน เป่าใส่มัน เอ้ย ตายแล้วเว้ย โอ้อุ้ยแล้วได้หนังสือด้วย The Good แล้วไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็คือตอนเนี้ยมัน drop ของที่แบบ ผมอยากจะลองหา craft ดูมากผมเคยไปแอบส่องมาอยู่นะให้กลับบ้านเดี๋ยวมา heal นะครับ แล้วก็มี NPC ใหม่เกิดอยู่กี่ตัวเอ่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย blacksmith ไอ้ blacksmith เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ที่ผมเคยพูดถึงมันนี่หว่า blacksmith ตัวไหนอะ blacksmith ไอ้ตัวนี้ก็ด้วยไอ้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 เจอสองบล็อกจบทุกสิ่งนะสองบล็อกจบทุกสิ่งอยู่ไหนโอเคเราปิดบล็อกไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูไอ้เจ้าตัว NPC ที่ชื่อ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อ Acolyte นะผมไอ้ตัวนี้มี blueprint ด้วยนะ ไม่ใช่เป็น blueprint ดิเป็น Technic scroll อันนี้นะผมมันจะเป็นกระดาษเปล่าเนาะเพื่อเอาไป craft ต่อนั่นเองโอเค แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเปิดถุงแล้วกันเนาะเปิดถุงฟับได้ Eater's Bone นะครับ อันนี้เป็น Baby Eater of Soul เนาะเป็น Eater of Soul ตัวเล็ก แล้วก็ได้มาเป็น Worm Scarf นะผม อันนี้มันจะลด damage 17%เนาะเดี๋ยวเราจะใส่แทน mana นะใช้ลด damage แล้วก็อันนี้มันเป็น blood นะผม อันนี้เป็นเลือดที่ drop มาจากมอนนะ มันก็จะเอาไป craft ของได้นั่นเอง แต่ว่ามันยัง craft ไม่ได้ตอนนี้ คิดว่านะ น่าจะยัง craft ไม่ได้ตอนนี้ ถ้าอยากใส่สุดเนี่ยต้องรอ craft อีกทีตอนหลัง skeleton นะผม ตอนบอสกะโหลกเนาะ Skeletron นะSkeletron อันนี้ drop มาจากไอ้เจ้าตัวอะไรนะ ลืมชื่อมันละไอ้ตัวเมื่อกี้ที่มาตอน Blood Moon ครับ มันชื่อว่า The Good Book นะผม อันนี้เป็น Healer Class นะ ใช้ 5 mana นะผม มันบอกว่าจะฮิวเลือดให้ 2 นะ แล้วก็ยิงอะไรไม่รู้ออกไป อ๋ออ๋อมันยิงเพื่อฮิวเพื่อนปะน่าจะใช่นะผมฮิวตัวเองได้ปะ อ๋อ ยิงเพื่อฮิวเพื่อนนะผม และอีกอันนึงมีชื่อว่า Grave Buster นะผม อันนี้มันจะเรียกอะไรนะ มือเป็นมือกระดูกออกมาจากพื้นนะ เห็นไหมโอ้โคตรเท่อะ อุ้ยแล้วมันดูแรงจังเลย มันดูแรงจังเลยนั่นคือมันแรงแล้วก็ต่อเนื่องมากนะครับ โอเค เดี๋ยว NPC เรากำลังจะโดน เดี๋ยวก่อน ปิดเหมือนเดิม ไอ้เจ้าตัว Blacksmith มาแล้วเดี๋ยวขอ เอ้ย เดี๋ยวโอ้ Blacksmith จริงด้วย ดูลุงดิ ถือค้อนด้วยนะ ค้อนโยเนีย ลุงขาย นี่ไงทุกคนมันคือ Arcane Armor Fabricator เออเป็นโต๊ะ craft ใหม่ใช่ไหมมีสาย Symphonic ด้วยทุกคน โอเค เดี๋ยว part หน้าคงจะได้เล่นสายนี้นะครับ เดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อนนะ เป็นโต๊ะ craft เดี๋ยวก่อน รออีกเดี๋ยวก็ตอนเช้าละ เออ โอเค เดี๋ยวออกไป craft ข้างนอกนะครับ Blood Moon ก็น่าจะหมดพอดี มี NPC ตัวใหม่มาตั้งเยอะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ Spain Middle Vanquisher โอ้โห มีตัวใหม่เยอะอยู่ อุ้ย What Mystery Meteorite เหรอ Something is falling from the sky นะผมมันบอกเมื่อกี้นะ กระโดดขึ้นไปปุ๊บ ตูมเลยเมื่อกี้ไหนดูดิ โอเคนะครับ อันนี้ผมไปดูในวิกิมันเป็นของ Alchemist NPC เนาะ เออ เราจะไม่ใช้ มันไม่น่าจะใช่ของ mod นี้ อ่ะฮะ จากนั้นเราก็จะมา craft ชุดเกราะกันนะผม เป็นชุดเกราะสายอะไรนะ สาย Bard นะผม ฮะ จากนั้นก็ craft เลยนะผม อันนี้เป็นชุดเกราะ โอ้ อันนี้สาย Radiant เหรอ และอีกอันเป็นสาย Bard อุ้ย มี 2 เซตได้ เดี๋ยว craft 2เซตเลยนะผม แต่ก่อนอื่นเราต้องเผาไอ้นี่ก่อนนะครับผม ออกมาเป็น Demonite Bar เนาะ อันนี้ใช้อยู่ 45 นะครับนะ โอเค เดี๋ยว craft เซตนี้มาก่อนเนาะ เป็นเซต Jester นะผมอุ้ยเหมือนตัวตลกเลยว่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งเป็น Ebon นะผม Ebon เออ เป็นเซตดำนี่นะอู้เจ๋งเลยทุกคน โอเคครับ ครบเซตละ เดี๋ยวเริ่มจากเซตแรกที่เป็น Jester ก่อนแล้วกันเนาะ เซตโบนัส Symphonic Critical Strike Ring a Bell over your head การติดคีของสาย Symphonic เนี่ย จะทำให้เรียกระฆังไว้บนหัวใช่ไหม แล้วก็สามารถ slow ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆได้ โอ้ ต่อไปเป็น Ebon นะผม Ebon ชุดสีดำนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นสายอันนี้เหมือนกันนะ อ๋อ อันนี้เป็น Healer Class นะผม ผมเริ่มงงแล้วว่าไอ้ Healer Class กับไอ้ Bard Class เนี่ย มันใช้อาวุธอย่างเดียวกันได้ไหมนะ เออ อ๋อ Symphonic ก็คือสาย Bard ส่วน Healer ส่วน Radiant ก็คือสาย Healer เออ เข้าใจละ กูเข้าใจละ ใช่ไหม ในที่สุดก็เข้าใจอะไรเป็นละกู โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีไว้เท่านี้นะผม แต่ก่อนจะจากลากันไปเนี่ย ตอนนี้ผมอยากจะ craft อาวุธสาย Symphonic นะ เออ คู่ ตอนนี้เจออีกอันหนึ่งละ โอเค เป็นของ Bard Class นะผม ชื่อว่า Pan Flute นะครับนะ damage 21 Symphonic นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ craft มาเนาะ แล้วก็ลองใช้ดู โอเค เดี๋ยวเรา craft ของ Bard มาก่อน อันนี้เป็น Seashell Castanets หรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มจากไอ้เจ้าตัว Pan Flute กันก่อนนะครับ โอเค อู้ ว้าว โอ้ มันตีค่อนข้างเร็วนะ โอเค ส่วนไอเนี่ย Seashell Castanet เออ โอ้โห เสียงมันเหมือนแบบกาบหอยเหรอ เฮ้ย เท่ว่ะ เท่เท่เท่นี่มีอันนี้ที่น่าสนใจนะครับ ชื่อว่า Blank Technic Scroll นะครับผม ที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาสัก 6 อันละกัน โอเค อันละเท่าไหร่อ่ะ อันละโกนะครับผมฮะ ก็ไม่แพงมาก เดี๋ยวผมหาไอ้ที่มัน craft ได้ก่อนในตอนนี้นะ แล้วก็อันนี้อีก 8 ใช่ไหม ตอนนี้เรา craft ได้ 3 อันนะครับ เท่าที่ผมดูทั้งหมดนะ อันแรกเราจะได้เป็น Technic Decoy นะครับผม อันนี้ก็จะใช้เป็น Living Leaf เนาะ Living Leaf นี่คือเอา pickaxe ไปสับไอ้ใบไม้ได้เลยนะ อันนี้นะผมเป็น Technic Sprint อันนี้นะ อันนี้ใช้เป็น Sandstone Ingot จากบอส The Grand Thunderbird นะผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันนี้ชื่อว่า Technic Meteor Storm นะครับผม อันนี้ใช้ Meteorite เนาะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเรากดใช้ อ๋อ กดอีกรอบเพื่อยกเลิกนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมค่อยทำความเข้าใจที่หลังแล้วกันนะ รู้สึกว่า <laughs> ยังงงๆอยู่นะครับ มันใช้ยังไงก็ไม่รู้เว้ย ใครที่พอเข้าใจสำหรับไอ้ Technic Sprint อันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวขอ accessory อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นสุดท้ายในตอนนี้ที่เราจะทำนะครับ เป็นชิ้นที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วเนาะ ไอ้ที่มันเป็นแหวนนี่แหละ แหวนอัญมณีนะครับ ตอน part ที่แล้วเราใช้ของ diamond ใช่ไหม แสดงว่าอันนี้ก็เอาที่เหลือมานะครับผม ก่อนอื่นเราก็ craft ออกมาเป็น Arcane Dust ก่อนนะครับ เราจะใช้อยู่ 40 เนาะ เพราะเราเหลืออีก 8 อัญมณีนะ craft อันนี้ออกมา Amber Ring อันนี้เป็น Minion Damage นะครับผม โดยที่ใช้ Amber นั่นเองนะ อันต่อไปเป็น Emerald Ring นะครับ อันนี้เป็น Range Damage เนาะ โอเค แล้วก็อีกอันเป็น Opal Ring นะ อันนี้เป็น Symphonic Ruby Ring อันนี้เป็น Melee นะครับผม โอเค จากนั้นก็เป็น Topaz Ring อันนี้เป็น Throwing นะครับผม แล้วก็ Sapphire Ring อันนี้เป็น Magic Damage เนาะ โอเค แล้วก็เหลืออีก 1 เหรียญ เอ้ย เหลืออีก 2 เหรียญตรงนี้เป็น Onyx Ring อันนี้เป็น Armor Penetration นะครับ อันนี้ตีเจาะเกราะเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายที่เป็น Amethyst Ring นี้เป็น Reduce Damage Taken นะครับผม ลด damage ที่ได้รับนะ แล้วก็สามารถเอามารวมกันได้เป็น The Ring นะครับผม แต่เราต้องหาอีกแหวนหนึ่งก่อน โอเคนะครับ เหลืออีกแหวนหนึ่งมันเป็นแหวน Pearl Ring นะ ซึ่งต้องไปเก็บ Pearl มาใช่ไหมไอตัวนี้น่าจะอยู่ Aquatic Depth นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตามล่ามันทุกคน โอ้มาแล้วครับสำหรับ Aquatic Depth เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราติดสถานะอะไรวะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราไปที่อากาศตอนนี้มันจะเกิดการแบบกัดกร่อนเหรอ นี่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 ไอตัวนี้เจอแล้ว ไอตัวนี้ drop ไหม drop หรือยัง เอ้ามีโอกาส drop เหรอ โอ้มันมืดอยู่นะทุกคน อันนี้อะไรอะ โอ้อ้าว นี่ไง pearl โอเค เจอแล้ว เดี๋ยวเรา craft กันเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าอะไรนะ แหวนอัญมณีชิ้นสุดท้ายนะครับ เราก็จะ Complete แล้วสำหรับ achievement นี้ไม่ใช่ achievement นี่หว่าสำหรับ accessory นี้เราก็ craft ผงมาอันสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็ craft ออกมาเป็นนี่เลยนะครับผมอยู่ไหนอยู่ไหน นี่นะครับผมเป็น Pearl Ring นะครับ อันนี้จะบวก Radiant Damage เนาะโอเค ก็ craft ออกมาจากนั้นก็เอาไปรวมกันกลายเป็นอันนี้ The Ring นะครับผมเขียนข้างล่างว่า Gem Ring ด้วยนะ มันก็จะทำการรวม stack ทุกอย่างนะครับผม รวมเขาเรียกว่าค่าทุกอย่างของแหวนอันเนี้ยเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยกัน เดี๋ยวผมมาใส่แทนไออันนี้แล้วกันคริสอันนี้เนาะ อันนี้ครับต่อได้นะครับ แต่ต้องใช้ Eye of the Golem นะ โอ้โห อีกไกลเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้ผมจะพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะ part หน้าเราจะไปทางโซนของ Aquatic Depth ซะมากกว่านะ เพราะมันมีบอสที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ชื่อว่า Queen Jellyfish นั่นเองนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะ ตอนนี้ก็เล่นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย